ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจัดงานราตรีจันทร์ประดับมุกครั้งที่ 4 ค่ำคืนแห่งเสียงเพลงและลีลาศท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขค่ะ ที่อาคารยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสะพานหินจังหวัดภูเก็ตนะคะได้มีการจัดงานราตรีจันทร์ประดับมุกครั้งที่ 4 อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ โดยมีนายโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ตนายสมาวิทย์สุพรรณภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแขกผู้มีเกียรติประชาชนและแฟนคลับที่มาร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ
นายสมบัติอติเศษประธานผู้จัดงานได้เปิดเผยค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนกิจกรรมของชมรมคนรักเพลงและลีลาศภูเก็ตรวมถึงสนับสนุนองค์กรการกุศลในจังหวัดภูเก็ตอาทิโครงการช่วยเหลือสตรีเด็กผู้สูงอายุมูลนิธิสัตว์ป่าและการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ในเรือนจำหญิงซึ่งนอกจากจะเป็นค่ำคืนแห่งความบันเทิงแล้วนะคะยังถือเป็นการรวมพลังแห่งการให้เพื่อสังคมอีกด้วยค่ะ
บรรยากาศภายในงานค่ะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอวลไปด้วยรอยยิ้มโดยเฉพาะช่วงเวลามินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังชมพูฟรุตตี้นะคะที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้อย่างล้นหลามทุกคนค่ะต่างร่วมร้องแล้วก็เต้นเข้าจังหวะกันอย่างเต็มที่เลยขณะเดียวกันค่ะการแสดงศรีวิชัยโชว์โดยศิลปินคุณภาพเอกชัยศรีวิชัยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรียกความสนใจจากผู้ชมได้อย่างท่วมท้นนะคะด้วยการแสดงสุดอลังการที่ประสานศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ความบันเทิงเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวอย่างไรก็ตามค่ะงานราตรีจันทร์ประดับมุกครั้งที่ 4 จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่งานสังสรรค์แห่งปีที่เต็มไปด้วยความสุขเท่านั้นหากแต่ว่ายังเป็นการสะท้อนพลังแห่งความร่วมมือของคนในชุมชนที่พร้อมใจกันใช้เสียงเพลงและลีลาศเป็นสื่อกลางแห่งการสร้างสรรค์สังคมค่ะ
คุณกัญญาณัฐได้ไปร่วมแจมกับเขาด้วยไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
บรรยากาศก็สนุกสนานกันเลยนะคะ
สนุกสนานค่ะ